สวัสดียามเย็นครับ FC ทุกคนทุกท่านด้วยครับ มาอีกแล้วครับนี่ฮะมืดเลยครับ โอ้ จะตกทุกวันเลยละครับตะวันจะตกดินแล้วครับ แต่เมฆดำมืดเลยครับเนี่ย โอ้ ไปตกที่อื่นแล้วนะครับขอให้ดินแห้งหน่อยนะครับ แค่นี้ก็แย่แล้วครับ เนี่ยครับถ่ายดูนี่ฮะ ดินยังไม่แห้งอะไรยังไม่แห้งเลยครับ นี่ฮะ เก็บขวดเก็บถุงเอาไว้ขาย ขายไม่ดีแล้วฮะพักนี้เงียบ ถ่ายให้ FC ทุกคนดูนะครับทุกคนทุกท่านนะมาอยู่แล้วครับมืดตึ๊บ เย็นวันพุธ ดูดิครับ มามืดไปหมด โอ้โห เอาไงดีครับเนี่ยให้พัดเลยไปเลยครับ เนี่ยมืดเลย ตกที่อื่นมากนะครับตกทุกวันเลยฮะไม่ไหว โอ้ เครียดเลยฮะเห็นฝนแล้ว หน้าฝนนะจริงเอายกเว้นมั่งเถอะตกได้ทุกวี่ทุกวันเลยครับ ย่ำแย่ หญ้าขึ้นยาวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมาจ้างก็ตัดอีก ขึ้นไวน่าดูเลย เจอฝนมาเจออะไรไปยาวไม่บายแล้วฮะ นี่ครับมืด โน่นก็มืดมาแล้วตะวันจะตกดินแล้วครับนะคลิปนี้สั้นนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องพรชัยหมูกระทะฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ